รถคุณเป็นอะไร
ฉันรถเสียนะคะ
คุณรีบเข็นออกไปเลยนะ ตรงนี้มันหน้าร้านผม คุณไม่เห็นเหรอ
ฉันคงเข็นไม่ไหวหรอกค่ะ
ก็เรียกช่างมาสิ สวยแต่ไม่มีสมอง แบบนี้ใครจะเอาทำเมียวะ
เออ
ผมให้เวลาแค่สิบห้านาที ถ้าคุณไม่รีบเข็นรถเน่าๆคุณออกไปจากหน้าร้านผมเนี่ย ผมจะทุบขายเศษเหล็กเลย
แล้วก็เอาเป็นชีสเค้กบลูเบอรี่แล้วก็กาแฟด้วยนะ
ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ ร้านของเราเนี่ยแพงนะ จะสั่งอะไรเนี่ย ดูราคาด้วย อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วรีบออกไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนจนเว้ย ไปสิ
ไอ้นัทนี่นายจำเราไม่ได้เหรอวะ เราเคไง
เค เคไหนวะ
เคที่เรียนมอต้นกับนายอ่ะ เราคนที่ชอบซ่อมรถ ตอนนี้เราทำอู่ซ่อมรถแล้วนะเว้ย
อ๋อ นายนั่นเองอะ นายคงเข้าใจอะไรผิดแล้ว สภาพอย่างนายเนี่ย ฉันไม่นับเป็นเพื่อนหรอกเว้ย ไอ้กระจอก
ทำไมนายพูดอย่างนั้นวะ
ฉันคบแต่คนระดับเดียวกัน แต่นายไม่ใช่ ฉันไม่คบไปเสียเวลาหรอกเว้ย
ก็เราชอบรถ เราถึงมาทำอู่ไง เหมือนที่นายชอบอาหารกับขนมอ่ะ แล้วมาเปิดไอ้คาเฟ่เนี่ย
<laughs> นายเป็นแค่ช่าง จะมาตีเสมอกับเจ้าของร้านคาเฟ่ได้ยังไงวะ แล้วรีบออกไปจากร้านฉันเลยนะเว้ย แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่ร้านฉันอีก ไปสิ โจรก็ต้องเตรียมตัว แล้วอย่าหัวสูงกินของแพงอีกนะเว้ย <laughs> ไอ้กระจอก
โอ๊ย เป็นอะไรเนี่ย
รถคุณเป็นอะไร
ฉันรถเสียนะคะ
คุณรีบเข็นออกไปเลยนะ ตรงนี้มันหน้าร้านผม คุณไม่เห็นเหรอ
ฉันคงเข็นไม่ไหวหรอกค่ะ
ก็เรียกช่างมาสิ สวยแต่ไม่มีสมอง แบบนี้ใครจะเอาทำเมียวะ
เออ
ผมให้เวลาแค่สิบห้านาที ถ้าคุณไม่รีบเข็นรถเน่าๆคุณออกไปจากหน้าร้านผมเนี่ย ผมจะทุบขายเศษเหล็กเลย ไปสิ สวัสดีครับ
ร้านสวยดีนะ เปิดมานานหรือยังอะ
ร้านของเราเนี่ยเพิ่งเปิดมาได้สองเดือนแล้วครับ
อ้าว แล้วแบบนี้อาหารจะอร่อยหรือเปล่า
ก็ต้องลองสั่งดูนะครับ ร้านของเราเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยครับ
แล้วมีพวกสลัดสปาเกตตี้บ้างไหมอะ
มีครับ
งั้นก็เอาตามนั้นแหละ แล้วก็เอาเป็นชีสเค้กบลูเบอรี่แล้วก็กาแฟด้วยนะ
ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ ร้านของเราเนี่ยแพงนะ จะสั่งอะไรเนี่ย ดูราคาด้วย นี่เลยครับ รับประทานให้อร่อยเลยนะครับ เชิญเลยครับ
สั่งอาหารหน่อยค่ะ
รอเดี๋ยว ตามสบายนะครับ จะเอาอะไร
ขอเค้กกับกาแฟแล้วกันค่ะ
แค่เนี้ย
ค่ะ
เลือกตั้งนาน สั่งแค่เนี้ย โคตรเสียเวลาเลยวะ
อาหารที่สั่งได้หรือยังอะคะ
รอเดี๋ยว สั่งของแค่เนี้ยเร่งอยู่ได้ เป็นยังไงบ้างครับ อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ตามสบายเลยนะครับ
เออ
เรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
โห อาหารอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ หมดเกลี้ยงเลย สั่งอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เอ่อ งั้นขอสั่งกลับบ้านนะคะ เอาอันนี้สองแล้วก็อันนี้แล้วก็เค้กอีกสามค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรีบนะคะ
ครับ
ทำได้ตามสบายเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จะสั่งอะไรเพิ่มปะ
ยังดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
สั่งแค่สองอย่างอย่ามานั่งทำงานให้เปลืองแอร์อีก ได้แล้วครับค่าอาหารทั้งหมด สามพัน บาทครับ
อะไรนะ ฉันสั่งไม่กี่อย่างสามพันเลยเหรอ
แต่คุณสั่งกลับบ้านด้วยนะครับคุณลืมหรือเปล่าครับ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ขอนั่งรอเพื่อนก่อนค่ะ
ได้ครับ
ขอสั่งอาหารเพิ่มเลยค่ะ
ของเก่ามีตังค์จ่ายหรือเปล่ามาสั่งของใหม่แล้ว สั่งอาหารไม่มีเงินจ่ายเนี่ยระวังติดคุกนะครับ
ทำไมพูดจาแบบนี้กับลูกค้าล่ะคะ
ทำไมจะพูดไม่ได้สภาพอย่างคุณเนี่ยจะว่าแต่ค่าอาหารเลย เงินในกระเป๋าจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
รถเรียบร้อยแล้วนะครับที่รัก
อะไรนะ ที่รักเหรอ ก็เหมาะสมกันดีนะ ช่างซ่อมรถ กับผู้หญิงบ้าน
เพื่อนคุณน่ะนิสัยไม่ดีเลยนะคะ คุณไม่น่าบอกให้ไหมช่วยเลยอะ
ช่วย ช่วยใคร ช่วยฉันเหรอ โถ ตัวเองไม่น่าจะเอาตัวรอดมาช่วยคนอื่นได้ยังไง
นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะเว้ยนัท ใหม่เขาเป็นลูกสาวเจ้าของตึกที่แกเช่าทำร้านอยู่ และฉันเองนั่นแหละที่บอกให้ใหม่อะปล่อยเช่าให้แกถูกๆ แกจะได้ลืมตาอ้าปากได้ไง
ฮะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะลูกสาวเจ้าของตึก
เคเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ช่างซ่อมรถด้วยนะ เขาเป็นเจ้าของอู่ ที่สำคัญเนี่ย ลูกค้าที่เข้ามาก็มีแต่คนรวยๆ ขับรถคันละเป็นสิบสิบล้าน
ไม่จริงอะ พวกแกโกหกฉัน ฉันยังเห็นขับรถเก่าๆอยู่เลยอะ
รถลูกค้า
ก็แค่รถลูกค้ามาลองอะแล้วมันเกิดมีปัญหาเข้าแค่นั้น
เฮ้ย จะไปไหนวะ จะไปไหน เงินยังไม่ได้จ่ายเลย
เออ ฉันขอโทษอ่ะ คือฉันไม่มีเงินน่ะ ตอนแรกก็กะจะรอให้เพื่อนมาจ่ายอ่ะ แต่ว่าเพื่อนมันดันเบี้ยวอ่ะ
ฮะ อะไรนะ แต่งตัวก็ดี เงินไม่มีจ่าย แบบนี้น่าจับส่งตำรวจดีไหมล่ะ
เออฉันขอโทษอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาเงินมาจ่ายให้นะนะ เดี๋ยววันหลังเอามาให้นะ
สมน้ำหน้า เป็นไง มาดูถูกฉันว่าฉันจน แล้วคนที่คุณคิดว่ารวยอ่ะ กลับไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร แบบเนี้ยมันทำให้ฉันเนี่ยตัดสินใจได้เลยว่า จะไม่ให้คุณเช่าตึกนี้ต่อ แล้วก็ช่วยเก็บข้าวของของคุณออกไปจากตึกภายในสองวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
เธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ เค แกช่วยพูดกับแฟนแกให้หน่อยดิ ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งนะ
คนที่ใส่เสียแบบแกไม่ควรมีโอกาสครั้งที่สองว่ะ เสียใจด้วยนะเว้ย
ไปกันเถอะค่ะที่รัก เราต้องไปเก็บค่าเช่าตึกอีก สองถึงสาม ที่เลยนะคะ
ไปเถอะ อ้อค่าอาหารน่ะ บนโต๊ะนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนวายเค ฉันขอโอกาสแกอีกสักครั้งนะ เค กลับมาก่อน แกก็เหมือนกัน เฮ้ย สามพันแล้วมาจ่ายก่อน โธ่ ฉันไม่น่าดูคนจากภายนอกเลย หมดกันทีอะ งงจริงเลยกู